โอ้ไม่มีไม่มีห่วงครับ
ไม่รู้
ฟ้าก็ตีตัดเลยป่ะกูดูเอาไปใส่เนาะกบภูเขากู
แสงไม่ได้
ไปแล้วกบภูเขากู ได้หนึ่งแล้วเข้าเกม เข้าเกมเข้าเกม สอง
ล่มวะ
มาพี่ก็ยัง
บึ้มเลยนะ
ว่าได้ซื้อกันแบบนี้หรอครับไม่ได้ซื้อแบบนี้ว่าที่ว่า
โอ้โห
ยกเลยยกเลย
เอายกโชว์
มันที่แซ่บอีหลีหามันที่แซ่บมันกินคนที่ติดเลยที่ติดเลยน้ำจิ้มเนี่ยโอ้ย
เคยเห็นเขาเฮ็ดน้ำจิ้มแบบที่ว่า
ติดเลย
หลายถาดล่ะเวลากระเทศจิ้มราดแล้วก็เฮ็ดเป็น เป็นกระลอน
ได้กี่แต้ม
ร้อนเลยนะเนาะ
ครับนี่คือสนามเปตองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
บ่แต่ บ่เอาแต่สร้างไป
ก็คือเล็กครับ
ไม่เอาแต่ช่าง
วัดก่อสร้างสร้างวันนี้ เจอ เข้ามาคืออด
รอบหน้าค่อยเอา
ตีครับ ไม่จอครับลูกกระชอกออกครับ
อยู่นี่ไม่ได้ใช้ บ่ขาย
ต่อน้ำแข็งเข้าดีแล้วครับ
เอาไปใช้ดีแล้วก็ไปซื้อใหม่
เอ้ยชุมแพตีจอเลยครับลูกนี้ โอ้ต้องตีเหมือนเดิมครับ แกนออกครับ
กี่บาท
ติดเม็ดเดียวที่กันออกเลย สองแกนกันแล้ว เมืองเลย
ไปอยู่ที่หกศูนย์แล้วครับ วิวัฒน์ก่อสร้างครับเสร็จแล้วครับโอ้กับ เต้ยชุมแพครับ หกต่อศูนย์แล้ว
บังเขาบังหน้าไว้
ต้มเอง ต้มบ่แซ่บเฮ็ดจังไดก็แซ่บกว่าที่ใส่ถุง
เออ
มานี่อยู่แล้วจังไดก็แซ่บกว่า
เออ
เฮ็ดเองสดๆไม่ไหม
แหม่นี่ไหนก็แซ่บอันนี้มันบ่แซ่บ
เสียบ
น้ำแข็งก็มาเบียดนิดหน่อยครับ
ซอสพริก
เตยไม่เกี่ยวครับเตยตีครับ
ซอสพริกส้มแล้วก็
ตีแค่ตัวครับ
พริก สิบบาท
โอ้ต้องตีครับเพื่อจอดครับ
ฮะ
จอดครับ
โอ้ยไม่แห้งเหรอ
ว่าเจ้าพี่เราจะเจ้าเด้
เล็กเข้าครับ
ถ้าพริกสดมันบูดไว้ประมาณรู้
น่าจะแรงไหม
เออ
คิดว่าพริกแห้ง
ไม่แรงครับพอดีครับไอโอ๊ตตีจอดใบที่สองครับดูครับ
สีส้มเจ้าไปลวกก่อนมันที่บ่มันอยู่ได้โดน
ไม่ด้วยครับลูกนี้ตีประคองลูกสไลด์ออกครับ เล็กเข้ามาลูกนี้
อุ่นได้อุ่นได้
ล้นครับ
ได้
บ่เปลี่ยนบ่เปลี่ยน
อยู่ได้อยู่โดน
เตยต้องตีจ้าครับ หาแต้มเดียว
ถ้าอยากให้มัน
น้ำตาลอะไรอย่างนี้
ไม่จอดครับ
เปลี่ยนลูกพี่เด้อ
มีมะขามหรอกบ่มีคนเลยบ่ได้เกี่ยวกันเลยเรากับน้ำตาลเรากับน้ำส้มเราร้อนนี่ล่ะ
เอาน้ำแข็งเข้ามาน่าจะ
เฮ็ดหน่อยก่อน
เฮ็ดน้ำจิ้มอย่างพอเนี่ย
ตีเกมรถลูกเดียวไม่ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
เดี๋ยว
เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
แบบแล้วก็อีกแบบนี้สนุกกิน
เอาพี่ก็ได้เอาพี่
เสียบ
เดี๋ยวต้องดูว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ แต่เต้ยขอตีครับ
เดี๋ยวเอาพี่ก็ได้
ยัง
เออเลย
เต้ยอยากตีครับ
ลงทานว่าผมเฮ็ดเอง
เปลี่ยนหลายอยู่
เฮ็ดอยู่
โอ้ยคนกินแซ่บก็ได้บุญหลาย
เต้ยขอตีครับ
โอ้เฮ็ดครับ
เฮ้ยตีตีรับสองไปดิ
เปลี่ยนไงเนาะ
อันนี้ของพี่ว่ายังไม่ได้ใส่
เฮ้ยเกมแล้วกู
บ่หรอกก็บ่ได้เห็นใส่อย่างอย่างนี้ใส่นี่เปรี้ยวหวานเค็มสามรส
เต้ยบอกว่ามันไม่มันต้องแบ่งสักแต้มพอได้แจวครับ
โอ้ไอ้ทองไหม ผมนั่น
วางแกไม่ได้ครับต้องวางใหม่ครับเล็ก
วางรถเอง
วางอยู่ที่เจ็ดเมตรครับ
อะไร พูดไป
ปล่อยเตอร์เจียครับ หาแต้มเดียว จอดครับ
มันตีดีนะเต้ยนะ ใช่ไหมปะ เต้ยตีดีนะ
เอาก็ให้เตอร์ตีแล้วครับ หลอดช่อง จอดครับ
ได้เผื่อไงลูกแรก
เอาต้องเข้าครับเมื่อให้เล็กตีครับเข้าได้ไหมลูกสุดท้ายแล้ว
มันบ่เปลี่ยนดอก บ่เปลี่ยนดอก
ดีนะเล็กเรา
เดี๋ยวครับ
บื้ออย่างกัน
มีอุดบ่
โอ้
โดนครับโดนแกนออกครับ
มันเสียเปรียบเลยนะเล็กนะ ไม่มันเสียเปรียบเนาะ
แต่ว่าให้
เสียเปรียบ
ก็ได้
เต็มหนึ่งเต็มหนึ่งสองหก
มันอยากเสียง
ไล่มาอยู่ที่สองต่อหกครับ นานๆในทีครับธรรมดา
คนหกเหรอ คนไม่ได้หรอ คนได้คนได้ไม่คนหรอ
ก็ดีแล้วกันครับเท่าวันนี้
จะได้กับคนได้แค่ไหน
คู่กับโอ๊ต เตยคู่กันเลยครับ
ตีไปเล่นน่ะ
ไม่จ้าครับ เล็กก็มาตรงนี้กันครับตรงนี้ถึงไม่ถึงโอ้โห โอดต้องตีจ้าครับ ตามมาอยู่ที่สองต่อหก ไม่โดนครับ ไม่โดนลูกนี้เกมครับ
โอ้ลบออกสิ
เอามาลูกนี้จะเป็นเหยื่อของเต้ยมาดูสิ น่าจะจ่อครับลูกนี้
เต็มเลย
ไอ้เล็กตีก่อนไอ้เล็ก
มาเกมเหมือนเดิม ไปตีก่อนก็เกมครับ
ขัดเยี่ยมบอกดู ขัดลงพี่ขัดเลยขัดเลยบอก ได้เสียวเลยเหรอขัดเหลี่ยมอ่ะโอ้โหขัด ไปเอาคืนเนาะ
เอาให้แก้ให้แก้ให้แก้
เกมครับ
ไม่ได้เดี๋ยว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 เล็กมองหน้า
เป็นยังไงว่าบอกว่าเราคน
โอ้ยมื้อละห้าสิบเนาะ
ไม่ได้บอกว่าเราปวด
โมงอ่ะ
น้ำแข็งวางแกนอยู่ที่เจ็ดเมตรครับ ในระยะที่เล่นได้
โลไปไหนวะ โลไปเหรอ
วางดีครับ
โอ้
เล็กเข้ามาผ่านไหม
เฮ้ย ทำไมมันแตกข้างงั้นวะ
ถือว่าคมดีครับ
เอาเวลาเขาจะสอนไม่กี่คนเป็นมันละ
เอาต้องเข้าสู้ใหม่แล้ว
สองจุดเจ็ด เอ้ยสาม
สามสามกันแม่กูจะเล่นให้
สามกันเออ สามกันแม่น
ถึงหน้าแกเลยครับ
เออ
มันยาวหัวมันแป๊บเดียวเว้ย
เพราะมันว่ากูบ่เคยบ่จอยเดียวนะสนุกอ่ะ
ดูเตยคัดแก่นได้ไหมลูกนี้
กูถือกูถือเหงาเนาะ
ไม่แล้วครับ คัดแก่นไม่ได้ครับ
สามกันเลยนะแท้คนเดียวพอสองหน่วยอยู่
เพื่อนหมดทุกคนเนาะ
สรุปแล้วสองลูกหยุดเปิดทุกคนนั่นแหละสองลูกกันเปิดทุกคนนั่นแหละ
แต้มตามอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ เต้ยกับเล็กครับ ที่แกนออกครับลูกนี้
ที่มันย้ายแพ้ได้สองลูกรับเสียไป
แม่น
สองลูกกันสองลูกกันเปิดทุกคนนั่นแหละ
แม่นมันมันไหลได้ดิแล้วมันไหลมัน
เออสองลูกกันมันยังบ่ต้องเบิดทุกคนเนี่ยสองลูกกันน่ะ
ยาวดิ แม่นสองลูกกันน่ะ มันทุกคนน่ะมันเล่นกันทุกคนมันจัง
กูไม่ได้สองลูกสามลูกกันนี่แหละ
ดูเต้ยตีครับ
แล้วแม่นั่นแหละ
เอาแต่คนบ่คิดไม่คิดบ่คิดเนี่ย
หลุดเลยครับลูกนี้
มือไปแล้วไอ้ชิบตบเกียงเกียงไอ้ชิบแก
ขอบ้อมหน้าไม่เป็นมูลมันเนี่ย
โดนครับไม่ จอดครับ
ทำเขาทำบักเขาพี่เลยเลย
เล็กต้องเข้ามาแล้วครับตรงนี้ปั่นออกข้างขวาครับ เตยต้องตี
เรารอพี่ กิโลใช่ไหมเนี่ย ไม่ก็ได้สองลูกกันให้ก็ได้
โอดตีครับ แก้ตายครับ
ไม่เรารอพี่กิโลใช่ไหมเนี่ย
นั่น มาไงวู
กูก็จะบักฟองอะแทง
ตัวหาเขา
แทงกี่ไรก็เขาไปเขาพี่แต่
ตัวหาเขาก่อน เรื่องบ่เสียเขียว
เอาสู้มาแล้วครับลูกนี้
ไปแล้วมัน
ไปเรียนเจ๊ข้อทีเล็ก
สวยครับ เล็กก็ต้องเข้ามาครับลูกเหลือน้อยแล้ว
เอาเขาเล่นหัวดีเนาะเอาถูกไม่ได้เขาก็เท้าเนาะ
น่าจะเบาครับลูกนี้ อีกแกดวงครับไม่จอครับ เต้ย โอตีครับลูกนี้อืม
ถึงบวกชิบอม
เอาน้ำแข็งเข้าแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
เหลือคนละลูกกับเขาน่ะ
จะสามเนี่ยเมื่อกี้
ก็ตีลูกลูกนึงไง
เต้ยตีหลุดเนี่ยจะตีเปรียบดิ
ดูเล็กครับ น่าจะ พอดีครับถึงแก่เลยครับอืม
เอาสิจ้ะ เอาสิจ้ะเอาไปเต็มเลย
ฮะ หาสาวกันเดียว
โอตีครับ
โอ้ลูกตีเบาอยู่อ่ะ
สองถูกว่าไหวละสอง
ลูกเดียวครับ
เบาหวิว
ยัง ต้องกัน มันก็จะ
โดโด กับแบงค์ครับ ก็จะไปตีข้าวเสร็จครับ ต่อไปก็ตีไปเรื่อยครับ
ถ้าสองกันนั่นถ้าสองเราก็ที่ไปเหรียญ ไม่ใช่มันคนมันไม่ได้ โอ้มันยาวมาอันตรายที่สุดสี่ห้าหก ถ้าผมอันไว้แท้แท้เราแท้มักโจ้ แปดเมตรอ่ะ ชุดเดียวอ่ะ
แต่มาอยู่ที่สองตัวหนึ่งครับ
แปดเมตรเรือแดงมากเดียวอ่ะเรือแดงสองมากอ่ะ
เฮ้ยจอดแล้วครับ
แดงมันจะชิ่งมาที่ดีอ่ะ
เริ่มจะเข้ามือแล้วครับ
มันเข้าตาเขาเดี๋ยว
แข็งต้องเข้าให้เต้ยตีให้หมดมือครับ
เอาไปว่าจะมองออกนะ ถ้ากูไปไม่โดน
จอดครับใบที่สองครับเต้ย
เอา พวกมันเขาย่านกูกูย่านเขา ว่าผมเพิ่มมันก็มันเพิ่มมัน
ต้องจอดอีกแล้วครับเต้ยใบที่สามดูครับ
ถามเอานะห้องว่าเสียเอามาถามมันเสีย
จอดครับสามใบครับ
เป็นไงครับ
ไม่ทราบว่าโอ๊ตเข้าไปแล้ว เล็กจะตีได้ไหมลูกนี้ไม่น่าตีได้ครับลูกนี้ห่างเหลือเกิน
พยายาม ผมหาบางชุดแล้ว
ไม่ ตีครับห่างเหลือเกินครับลูกนี้โอ้โห เล็กตัดสินใจตีเลยครับโอ้โหตีไล่เลยครับอืม โอ๊ตเก็บไว้ไหนครับ
ทะลุนั่นนี่
หายไปสองแต้มแล้วครับ ใบสุดท้ายตีจอดรับสามเลยครับ อืมถึงแก่เลยครับ เล็กต้องคัดแก่เลยครับ
ไม่เป็นไรนะหนึ่งสองแล้วเราเต็มเดียวพอ ตบเพียงเพียงเยอะแหละ
รถทำดีครับลูกนี้ ถึงแก่เลยครับ
ลูกแรกคือบอล
แก่ดอกครับ
ลูกสองแค่นี้
แต่มาอยู่ที่หนึ่งต่อสองครับ
ซ้าย ซ้ายเหรอ ซ้ายตกด้วย
ห่างอยู่ที่เจ็ดเมตรครับ เล็กเข้ามาลูกแรก ปั่นเข้ามาหารถเลยครับ เข้าสู้ครับ นี่เปลี่ยนครับ ถึงหน้าแกเลยครับ
พลังจะเปลี่ยน
เจ้าก็ไปมันกินได้แต่วัด
เปิดโอกาสให้ เตยตีจ้าครับ ไม่จ้าครับลูกนี้ ไม่เปลี่ยนครับลูกนี้รถออกนอกเชือกแล้ว โอ้ต้องตีครับ ไม่จ้าครับแต่ลูกคุมหาเลยครับของเท่าน้ำแข็ง เล็กต้องเข้ามาแล้ว น่าจะแรงเหมือนกันนะครับ แก่ตัวสำเร็จครับ โอ้ต้องจ้าครับรับสอง ไม่ด้วยครับคัดกันไป ออกครับอืม เดี๋ยวโอกาสเต้ยนะครับ
เข้าใจว่าเป็นมือตีไม่ใช่มือเข้า
เล่นสนามมันแล้วบนเบี้ยผู้เฒ่า
ออกกำลังกายนะ ผู้เฒ่าออกกำลังกาย
ไม่ด้วยครับ เก็บแต้มดีกว่าครับ
ไม่พากันตีบอลไง ไม่ต้องตีอย่างนี้เห็นไหมเสียเลย
โอ้โหกบภูเขามาแรงครับ
กระแทกหลุดไปเลยครับ เห็นแล้วครับสองแต้มครับ
ตีแรงๆอย่างเงี้ยขอโทษครับ
เป็นสี่ครับ ทางอยู่ที่หกเมตรอัพ
ใจว่าไปไหนใกล้
มันมันมีไกลด้วย
เอ้ยไม่โดนครับลูกนี้เตะแกนออกครับ เสียหนึ่งแต้มครับ แต่ไปอยู่ที่ห้าตอนนี้ครับ เอาเข่าดีเหลือเกินครับ เอาให้เต้ยตีอย่างเดียวครับวันนี้ ออกอีกครับแกนครับ เล่นไหมครับลูกนี้
พอดีต้นคนภาคกันปะ นั่งกันนี่แหละพ่อไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวเขา
เล็กขอเล่นที่ทางเดิมครับ เอาก็ไปครับ สวยครับลูกนี้ โอ้โหถึงหน้าแกเลยครับลูกนี้ โอกาสแกนออกอีกแล้ว น่าจะไม่เหลือครับแกน
ออกทางไม่ว่า
ทำไมกันได้ถ้าก็ไปได้ไหม
โอ้ย
เออเอาเลย
ที่ยากกันตอนนี้มันเสีย
ฮะ
ตัวไปเลย ไม่ได้ตีหรอก
เจ้าก็ไม่ เกิดตีครับ หลุดครับลูกนี้ ตัดหนีแก่นเกินไปครับลูกนี้ ลูกนี้จ่อครับ
เปิดหน้าตีเลยฮะ งั้น ว่าจะแม่นไหม
ฮะ รถเกี่ยว
เจ้าก็ไม่ตีแล้วครับ เลยเหลือใบสุดท้าย ไม่ด้วยครับสองใบแล้ว
ยาก ใครเนี่ยมันนั่งตีโดนตั้งแต่ทางนี้
เอกตัดสินใจตีครับไม่ สาตีแก่นหรือตีตีลูกครับเมื่อกี้ ต้องตีครับ กาดโอจะตีจอดมีเยอะครับ โดนครับลูกนี้
ครับ ครับขึ้นไปครับ
ยอมแล้วครับ ยอมแล้วครับ
อดยอม
โทรถามเขาก่อนบอก
แต้มการเลยครับตรงนี้ ตรงนี้พักสักครู่ครับสวัสดีครับ